สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะคะ เมื่อกี้เราสำรวจในเมืองไปเนาะ เราก็มาดูดีว่า เราจะต้องคอย เจคอบนะคะ สั่งงานนะคะ คือเราทำ ที่ต้องทำหมดแล้วเนาะโอเค โอเคเราก็ไปต่อกันเลยเนาะ ขอตัดเชือกแป๊บนึงแล้วไปไหนขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้เนาะ อุ้ยเจอสมบัติ ขอก่อน ได้อะไร ไปไหนอีก คือเราต้องคอยเจ๊ขบสั่งการนะคะตอนนี้เราก็ดูเมืองไปก่อนเนาะ อึ๊บ เห็นไก่แล้วอยากกินแกงไก่อ่ะ ยิ่งเป็นไก่บ้านนะยิ่งอร่อย โอเค อุ้ยอยากเข้าไปในถ้ำเนี้ย ลองยิงดูดิเผื่อจะได้อุ้ยไม่ได้อ่ะเราต้องใช้ระเบิดหรืออะไรนี่แหละถึงจะเข้าได้เนาะ อุ้ยได้นี่หว่าโอเค นี่ ขุด ขุดเหมืองโอเค อุ้ย ยายเก็บเห็ดก่อน ได้ตังค์ โอเคอะไรข้างบนอะโอเคออกไปข้างนอกดีกว่า เจ๊ขบมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเจอ อะไรอ่ะ
Diese Vase muss einmal sehr schön gewesen sein, aber jemand hat sie mit Löchern versehen und mit Erde gefüllt.
อ๋อเป็น
Sie diente wohl dem Pflanzen von Setzlingen.
เป็นใจกันโลหะเนาะ เคยเจอแผนที่ป่ะไม่ใช่ โอเคเรามาดู ไอ้นี่เลยแล้วกันว่า skill เรามีอะไรมาใหม่ๆเนาะ มีอะไรเนี่ยอ๋อ กระเป๋าสามารถเก็บของได้มากขึ้นหรือไม่เราก็มีธนูยิงทีเดียวสองรอบนะคะ โอเคเนาะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย ความสามารถ มาดูกันนะคะ เอาอะไรดีเอ่ย คือมันต้องกดตัว Y อ่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาใช่ปะ ถ้าเกิดเราจะเอาอ่ะ แต่คีไม่ค่อยชอบเล่นอะไรที่เออ เพราะว่าไม่ถนัดด้วย เวลากดเอ้ย จะ X เอ้ย กดสี่เหลี่ยม กดวงกลมอย่างเงี้ย หรือกดตัว Y หูเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ย โอ้ไม่ไหวอ่ะ เอาแบบไม่ต้องกดได้ไหม
Oh, hallo.
<laughs> ทำไมต้องขี้เกียจด้วยเนี่ย ก็ทำไงได้นะคะ
Haben Sie Tauschwaren dabei?
โอเคเนาะ
Irgendwas Brauchbares?
มาเลือกกันว่าเอาอะไร โอเค
Irgendwas schwirrt durchs Tal. Müssen Sie doch gesehen haben. Im Brenner ist nicht mehr viel Benzin.
ไปต่อเลยเนาะ ก็เจอคนข้างบ้านอะไรอย่างงี้ก็ต้องทักทายนะ
Ich denke,
ฮัลโหล สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
Das wird ein Problem. Bei der Überschwemmung letztes Jahr mussten wir mit den Blechen das Dach abdichten.
วิคุย ได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล
Nimm, was du findest.
ลองดิลาร่า เออ โอ้โห ใช้ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล่วง เอา ล่วงล่วง เอา เมื่อกี้เราเข้ามาแล้วเนาะ เอ้ย อะไรอ่ะ อ่า ทุกคนในเมือง ต้องเตรียมพร้อม
Ich hatte noch nie solche Angst.
ถ้าแฮร์รี่มา
Die Mongolen haben ihr Lager am Rand des Tals aufgeschlagen und bereiten den Angriff auf Kitezh vor.
ฉันไม่เคย กลัวอะไรอย่างนี้มาก่อน พวกมองโกลที่อยู่ ระหว่างเขตได้ เตรียมพร้อมที่จะบุกมาครี
Die Alchemisten stehen bereit, um die Invasoren mit Feuer abzuwehren.
เทสนี้มิสเตนได้เตรียมพร้อมเพื่อติดไฟส่งสัญญาณ
Ein jeder, der imstande ist, eine Waffe zu führen, wird kämpfen.
ทุกคน ถืออาวุธครบ มือ พร้อมต่อสู้ เราจะทำทุกอย่าง เพื่อปกป้องเมืองของเรา
Wir werden alles tun, um die Athanatoi zu unterstützen.
ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่มีเลือดนองมากเท่านี้มาก่อน
Aber ich habe noch nie Blutvergießen gesehen.
ไม่มีคนในเมืองนี้ เลย
Keiner der Bürger bisher.
ตอนนี้เหมือนถูกบังคับให้ ต้องตาย
Jetzt, da ich zum Töten gezwungen werde,
ฉันต้องหนีความ กลัวนี้
fürchte ich um meine Entschlossenheit.
อุ้ย เหมือนกับคนในเมืองนี้จะเขียนเอาไว้นะคะ ฮัลโหล
Ich grüße Sie.
โอ้เอ้ย ลงไปข้างล่าง โอเค คือเราต้องไปนู่นเลยเนาะ อยากขึ้นไปข้างบนน่ะ แต่ไม่ได้ โอ้โห ไปนู่นเลยนะคะ เออ คือข้างๆอันเนี้ยมันจะมีถ้ำของหมีนะคะ แล้วคีไปจัดการมาแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เอาลงวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกโหดมากตอนที่เข้าไปเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยนะ หมีตัวใหญ่มาก แล้วก็เลยไม่ได้ลงอะนะคะ เดี๋ยวยังไงใครที่เล่นตรงนี้แถวนี้ก็คงจะรู้อะนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะมีฝูงหมาป่าด้วยนะคะคนที่เอ่อถ้าเกิดว่าสำรวจเมืองแล้วก็จะเห็นนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดสนใจอยากจะดูเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อสำรวจเมืองหรืออะไรเงี้ยฮะต้องไปดูที่อื่นนะคะเพราะว่าคีจะไม่ เอ่อเน้นทุกประเด็นในเกมนี้นะคะเพราะว่ามีคนอื่นเล่นหลายคนอยู่นะคะที่เขาเอ่อสำรวจทุกที่ในเมืองนี้เนาะ แต่คีเน้นเอาเอ่อเนื้อเรื่องแล้วกันนะคะเพราะว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่อะเนาะเป็นได้ ตายร้อยศพแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
Spitzen sind stumpf.
โอ้ไม่เก่ง จริงๆเรื่อง
Ein stumpfer Pfeil ist besser als gar keiner.
สู้ผู้หญิงตัวคนเดียวนะสู้กับหมีเอ้ยหมาป่าเอ้ยเอ่อผู้ชายเป็นร้อยๆโอ้โหสู้ไหวปะล่ะอุ้ยได้ไก่ด้วยวันนี้ได้กินแกงไก่แน่ๆเลย เราล่าถือขึ้นไปด้วยอุ้ยอะไรอะ แต่เราอ่านไปแล้วนะภาคที่แล้วเนาะ ใช่ปะ โอเคนี่แน่ไก่ก็ไก่เหอะไม่ได้กินหรอกมั้งวันเนี้ยไม่มีใครทำให้กินนะคะเฮ้ยฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเคเจคอบ
Jacob,
เจคอบ
Helikopter sind unterwegs zu Ihnen.
เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะ โอเค ลาร่าคุณมาหาที่นี่คุณมาหาผมที่นี่เร็วๆเลย โอเคแฮร์รี่มานะคะเราต้องไปหาเจคอบนะคะเอ้า อันนี้เป็นน้ำเหรอเนี่ย เร็วเลยลาร่า โอ้โหสุดๆนะ อุ๊ยต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยอ่ะเหมือนจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นในเมืองนะคะ แล้วพวก Trinity ก็มาถึงแล้วก็ได้ก่อสงครามเกิดขึ้นในระหว่างเมืองนี้ แล้วจะสู้ได้ไหมเอ่ยต้องมาดูกันนะคะเราล่าเร็วๆดิ เคมาดูกันเลยนะคะ อุ๊ย จริงด้วย อุ๊ยเจอเจคอบถูกมัดไว้นะ อย่าคือส่งซิกว่าอย่าพึ่ง
Wo ist die göttliche Quelle?
วัตถุโบราณนั่นอยู่ที่ไหนบอกมา หยุดนะป้าเหรอนี่แน่ โอ้โห
Wo ist sie?
มันอยู่ไหน
Halt!
ฟังนะฟังนะฉันจะบอกให้เดี๋ยว ที่แอตลัสนั่นเดี๋ยวฉันจะบอกเอง โอเค
Okay, erzähl mir von diesem
บอกมาแอตลัสอยู่ไหน นี่แน่บอกไม่ทันล่ะตายก่อนนั่นไง โอ้ เราเราวิ่งมาหานะได้ช็อตกันมานะคะโอเคเตรียมตัวเลย ยิงเอานัดหนึ่งนี่นัดที่สองมาเลย มา เต็มที่มานี่ คือช็อตกันนี่เลิศมากอ่ะนัดเดียวจอดอ่ะนี่จะไปไหนมา ขอเก็บกระสุนก่อน โอ้โหเหยาะ เอ้ย มามานี่แน่ เก็บ เก็บลาร่ามีทุกอย่าง โอ้โหย มาเข้ามา นี่แน่ โหยไกลไปปะเนี่ย มา มายังไม่ตายอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยตีผู้หญิงได้ไงนี่แน่ ลาร่าจัดการโอ้ยโดนเต็มเต็ม มามา โอ้โหกระสุนหมดเดี๋ยวรอแป๊บนี่มา เก็บกระสุน โอ้ยออกไปข้างนอกโอเค แฮร์รี่มาแล้วเตรียมอุ้ยโดนไฟไหม้อ่ะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหกระ เอาไอ้นี่ไปกินหุยเราล่าโอ้โหพิษทำอะไรไม่ได้มันใส่หน้ากากแฮะอุ้ยหลบหลบแป๊บนึงอืมหลบหลบ โอ้โหเฮ้ย ก็ดูไฟดิแบบยาวถึงเลยอ่ะ เออเฮ้ยเอาเปรียบมากไปปะเนี่ยโอ้โห ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน หน้าเทาเลยเมื่อกี้เอา หลบก่อน อย่าพึ่งอ่ะไม่แฟร์เลยนะอย่างเงี้ยเอ้ย มาดูดิเฮ้ยมันไม่ จะยิงอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหหน้าเทาเดี๋ยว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  โอ้โหดูดิยิงผ่านนะไม้ผ่านอะไรได้หมดเลยอ่ะ โอ้โหหน้าเทาเลยแล้วอ่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนี่แน่ต้องยิงถังนั่นเลย จะไปไหนบ้าเอ้ยกระสุนหมดเอาเฮ้ย โอ้ยโดนเองเลยนะคะเรียบร้อย บ้าเอ้ย วันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ ของ Trinity แล้วก็คอนสแตนตินแล้วก็อันนา ลาร่าอยู่กับพวกนั้น เราเสียพวกไปเยอะบ้าเอ้ย
Wir hätten sie töten sollen.
เราควรที่จะฆ่าเธอตั้งนานแล้วนะ
Du hast keine Ergebnisse vorzuweisen.
เธอไม่มีเหตุผลที่จะพูดแบบนี้นะ
Vielleicht schafft sie, woran du bisher scheiterst.
บางทีเขาอาจจะสำเร็จมากกว่าเธอด้วยซ้ำ เธอไม่ต้องมาพูดแบบ นี้
Trinity greift ein, wenn du's tust.
Trinity ก็รู้อยู่แล้วเรื่องนี้
Bin entbehrlich.
Trinity ฉันรู้มานานแล้ว
Mein Überleben interessiert sie nicht.
เขาไม่เคยสนใจในการเป็นอยู่ของ
Ich brauche die Macht der Quelle.
ฉันจะจะอยู่หรือจะตาย แต่ฉันต้องการอันนี้ ฉันต้องการสิ่งนี้นะ
Kriegen.
ไม่เป็นไรหรอก
Verlier den Glauben nicht.
เชื่อฉันสิ ฉันจะต้องทำให้ได้
Es ist Gottes Wille. Unser Erfolg ist unvermeidlich.
สิ่งชุบชีวิตนั่นหรืออยู่อมตะนั่นต้องเป็นของเรา เชื่อฉัน
Finde sie einfach.
ขอร้องเจอสิ่งนั้น ให้เร็วที่สุด
Mir läuft die Zeit davon.
ฉันมีเวลาน้อยแล้ว บ้าเอ๋ยคือก็จะต้องหาสิ่งวัตถุโลหะนั่นนะคะ มาช่วยการไม่สบายของอันนานะคะ
Wir sind so weit.
ขอร้อง
Ich habe viel erduldet.
ฉันความอดทนมีไม่มากนัก
Die letzten Hindernisse, vor die du mich gestellt hast.
ก็ช่วยฉันด้วย
Die Sünden, die ich begehen musste, sie müssen einen Sinn haben.
คุณต้องมีเป้า หมาย
Nur du kannst mir den Weg zeigen.
บอกทางฉัน
Gib mir Kraft weiterzumachen für sie, für dich,
บอกแสงสว่างให้ฉัน ว่าฉันควรจะทำยังไงดี
für Trinity. Bitte.
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉัน อันนา ช่วยไทรนิตี้
Zeig mir den Weg.
บอกทางฉันด้วยเถิด บอกแล้วนี่ไงทางอ่ะ มือเป็นเลือดไง
Fließt also.
เลือดงั้นเหรอ โอ้โห ดูหน้านะคะ โหดมาก แสดงว่าแค้นเราล่ามากเลยนะคะเนี่ย เสร็จแน่ๆเลย อะไรจะโหดปานนั้น โอเค มาอยู่ที่เจคอบเลยนะคะ โอ้โห คนตายเบื่อเลยอะ เจคอบ คุณใช่ไหม โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย อย่าเพิ่งตายนะ อยู่กับฉัน
Bleib bei mir.
อยู่กับฉัน
Tut mir leid.
ฉันขอโทษคนของพวกคุณไม่น่า จะ
Das haben Ihre Leute nicht verdient.
มาเจออย่างนี้เลย พวกเราเลือกแล้ว
Wir haben es so gewählt.
มันเป็นทางของเรา
Unseren Weg.
มันไม่ง่ายเสมอไปหรอก
Es war noch nie einfach.
ฉันรู้การสูญ เสียคนเป็นยังไง
Ich weiß, wie es ist, jemanden zu verlieren.
ไทรนิตี้คงไม่ยอมแน่ๆ
Trinity wird nicht aufhören, oder?
ฉันรู้อยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ต้อง
Das bezweifle ich.
สงสัย
Die haben viele Ressourcen.
แล้วอัตลัดล่ะ
Und der Atlas?
มันมี
Hier ist eine antike Karte der alten Stadt.
แผนที่ในเมือง แต่มันอยู่ บนภูเขา
Aber die werden ihn nicht im Turm finden.
นู่น คนของฉันอยู่ที่
Viele meiner Leute leben in diesen Ruinen.
นี่มานานแล้ว ก็ไม่ได้เตรียมตัว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้
Die sind nicht auf das vorbereitet, was kommt.
แต่ฉันช่วยคุณได้นะเจคอบ
Ich kann helfen, Jacob.
คุณช่วยฉันงั้นเหรอ หรือว่าคุณต้องการที่จะหาสิ่งที่คุณต้องการ
Tun Sie das für uns? Oder für das, was Sie suchen?
ตอนนี้มันเหมือนกัน นั่นแหละ
Im Moment ist das ein und dasselbe.
โอเค เดี๋ยวฉันช่วยคนบาดเจ็บก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอ
Sobald ich die Verletzten versorgt habe, bringe ich Verstärkung mit.
กัน โอเคนะคะ เจคอบก็ต้องช่วยคนบาดเจ็บเนาะ โอ้ เราต้องไปต่อเลยนะคะ ก็คือไปที่เจคอบบอกเมื่อกี้นะคะ ว่ามันบอกแผนที่นะคะ ว่าโลหะนั่นอยู่ที่ไหน โอเคนะคะ ต้องขอจบแค่นี้สำหรับ part นี้ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ